เมื่อจิตได้อาศัยสรณะภายนอกแบบนี้แล้ว ทีนี้จิตก็คุ้นชินกับการอาศัยสรณะภายนอกเหล่านี้ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเราให้ทวนกระแส พระองค์บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพื่อหวังให้พวกเราทั้งหลาย ให้ทวนกระแสกลับมาพึ่งพาธรรมชาติที่ตัวเองมีอยู่แล้ว จนถึงที่สุด จิตเขาไม่อาศัยอาการใดๆอีกต่อไป จิต เขาได้รู้แจ้งว่าธรรมชาติของตนบริสุทธิ์อยู่แล้ว เมื่อจิตได้รู้แจ้งว่าธรรมชาติของตนบริสุทธิ์อยู่แล้ว จิตไม่อาศัยอาการกระเพื่อม ไม่อาศัยจิตตสังขารนั่นเอง นี่คือเป้าหมายสูงสุดของพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้าต้องการให้พวกเราทวนกระแสกลับมา